Gaysorn Amarin เนี่ยเราเพิ่งมากินแค่ร้านนี้ร้านเดียว แต่จะบอกว่าที่เนี่ยมี Gaysorn Food Village ที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ดูไก่เขาดิ ใหญ่มาก ร้านที่แบบกำลังไวรัลกำลังเป็นกระแสเลยนะทุกคน อืม อร่อยมาก อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาสาขาใหม่ อืมโอ้โห ดูฉ่ำมาก โอ้โห สุดยอด ความพิเศษของช็อกโกแลตที่เนี่ยคือเป็นช็อกโกแลตที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นแบบเครื่องดื่มต่างๆ จะบอกว่าร้านทุกร้านที่เราไปมาวันนี้ only at Gaysorn หมดเลยนะ โอ้โห คนเยอะเหมือนเดิมเลย LV Cafe ใครกินแล้วคอมเมนต์ก็หน่อยว่าชอบไม่ชอบนะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้ นี่เราขายในต้นคลิปเลยเหรอเนี่ย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดร้านอร่อย ร้านเด็ดร้านใหม่ นี่ขึ้นมาให้ NutApiwich นะครับ ครั้งที่แล้วที่เรามาเกษรอัมรินทร์เนี่ย เราเพิ่งมากินแค่ร้านนี้ร้านเดียวใช่ปะแต่จะบอกว่าที่เนี่ยมี Gaysorn Food Village ที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งวันนี้เราจะมาตะลุยกินที่นี่กัน Gaysorn Food Village มีที่ไหนบ้างก็คือมีที่ตึกนี้เนาะ Gaysorn Amarin มี Gaysorn ทาวเวอร์แล้วก็เกษรเซ็นเตอร์ วันนี้ก็อยู่กันนัดยาวๆตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม ห้ามปิดคลิป ใครปิดคลิปกดด้วย ระหว่างตอนที่เรามากินหลุยใช่ปะจนถึงตอนนี้มันมีร้านเปิดใหม่เยอะเลยเนาะ Mickey's Diner มีร้าน PLANTIFUL ที่เป็นแบบกระแสน้ำปั่นนะใช่ไหม Copper เพิ่งเปิดใหม่แบบยิ่งใหญ่เลยนะครับวันนี้เราจะลุยแบบเปิดใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราไปกินฝั่งนู้นด้วยเป็นแบบคาเฟ่ลับที่นั่นเองอ่ะก็ยังไม่รู้ว่ามันมีคาเฟ่อยู่ แล้วก็ที่นั้นบอกตอนต้นว่า Gaysorn Food Village ใช่ปะมันยิ่งใหญ่แค่ไหนมันมีทั้งหมด สี่สิบเก้า ร้านอาหารด้วยกัน แต่ร้านเนี่ยก็คือมีความแบบระดับโลกนะ เดี๋ยวก็จะมีร้านจากคุณฟลุกมาเปิดเป็นร้านเนื้อ ร้านมิชลิน ร้านเด็ด ร้านดังก็มีครบนะครับ ตอนนี้หิวมากแล้ว เดี๋ยวไปที่ Mickey's Diner ก่อนเลย อาหารมาไวเกิน ไวแบบปุ๊บมาเลย เชียร์คือกลัวเรารอนานเราสั่งไว้ให้ อ่ะ ให้ดูจากหน้าตาอาหารก่อนนะครับ มันก็จะมีความแบบอเมริกันเป็น chicken waffle แล้วก็อันนี้น่าคือเป็นรู้เลยแหละว่าคืออะไร American breakfast นะครับโอ้โหชิ้นทุกอย่างคือจุกใหญ่เยอะสมชื่อ เดี๋ยวเราจะไปอเมริกาด้วยเดือนห้าทุกคน ใครมีร้านอะไรเด็ดๆ แปะได้นะ แบบว่าจะไปนิวยอร์กไป แอล เอ อะไรอย่างเงี้ย ร้านเนี้ยคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสาขาแรกของเขาเนี่ยมันจะมีความแบบอเมริกันจ๋ามาก แต่ว่าอันนี้เขาจะปรับร้านให้มันมีความแบบ luxu ความ fine dine ขึ้นมาได้แสงธรรมชาติด้วยอ่ะมันก็แบบดูโปร่งดีทุกคนมีความหรูมีความแพงอ่ะเดี๋ยวไก่จะไม่กรอบกินเลยแล้วกัน เป็น chicken waffle นะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวกินแบบว่าไม่ต้องใส่ honey ก่อนแล้วกัน แต่ดูไก่เขาดิ ใหญ่มาก หอมมากเลยอ่ะ คนดูคือตายแล้วตอนนี้ อืม นี่นี่เนื้อไก่ดูเนื้อไก่ อืม อืมอืมอร่อยมากไก่ดีมากๆเหมือนเขาจะหมักเครื่องเทศมามันมีแบบหอมเครื่องเทศหอมพริกไทยแล้วรสชาติคือออกไปทางเค็มๆที่แบบกินแล้วอร่อยเลยอ่ะไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นอร่อยมากแล้วมีออก spicy นิดๆแล้วกรอบมากเลย อืมอืมอืมอร่อยอร่อยมาก ลองพร้อมกับวาฟเฟิล อืม อืม จริงๆวาฟเฟิลเปล่าๆก็หอมแล้วนะคือวัตถุดิบแต่ละอย่างอ่ะอร่อยหมดเลยดังนั้นถ้าเกิดเราเติมอะไรไปมันก็ต้องอร่อย อ๋อ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ มากินละฉ่ำป่ะ ไม่รู้ในกล้องดูฉ่ำไหมฉ่ำไหม สุดๆไหมสุดๆ อืมวาฟเฟิลมันแบบหอมออกหวานนิดนึงแล้วก็มีน้ำผึ้งมาตัด ดีมาก อือหือกรอบ กิน American breakfast สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ shake อันนี้เป็นสตรอเบอรี่มิลค์เชค หวานนัวเข้มข้นสไตล์มิลค์เชคโอเคเอ่ออันนี้มันเป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของเขานะครับ ก็คือ American breakfast ก็จะมีไก่ทอด มีแฮม มีไส้กรอก มีไข่ มีหอม แล้วก็ข้าวผัดกับลูกเกดข้างล่าง หน้าตาดูดีเลยอะกำลังคิดอยู่ว่าเราจะเริ่มกินจากอะไรก่อนดี
ใหญ่ไปหมดเลยอ่ะ
งงอะเราเราเอาไส้กรอกก่อนแล้วกัน เห็นบอกไส้กรอกเป็นแบบนำเข้านะฮะ ชิ้นใหญ่จุกๆ โอ้โห อืมคือแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้มันมีเม็ดพริกไทยอยู่ใช่ปะก็กินเข้าไปแล้วมันจะได้กลิ่นแบบพริกไทยแล้วก็ตัดเลี่ยนไส้กรอกได้ดีเพราะบางทีไส้กรอกมันก็จะมีความมันหมูใช่ไหมอืมก็มีพริกไทยมาตัด อิช อืม เฮ้ย มันแฉะไปแล้วก็หอมแบบมะเขือเทศนิดๆอืม อืม อืมจริงๆอ่ะเขามีแบบพวกแพนเค้กเป็นขนมหวานด้วยนะแบบว่าใครมากับเพื่อนมาสักสามคนก็จะสั่งของข้าวสองขนมหวานหนึ่งแชร์กันแต่เดี๋ยวไม่เห็นภาพ อันนี้จะเป็นแบบแพนเค้กจริงๆมันจะมีแพนเค้กแบบกับเบคอนกันเลยด้วยเนาะแล้วก็มีแพนเค้กแบบเปล่าๆถ้าถ้าเกิดว่าอยากกินแพนเค้กเดี่ยวๆก็นี่เลย แบ่งๆกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีอีกหลายร้าน แต่ก็อยากกินนิดนึงอ่ะ อร่อย เดี๋ยวเจอกันที่ร้านต่อไปครับ ไป ต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ Copper ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ชั้นสาม โห อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาสาขาใหม่ เพราะก่อนหน้านี้ที่ Copper เขามีการจัดงานวันบล็อกเกอร์วันรีวิว คือแบบยิ่งใหญ่ไปเลยละเนาะหลายๆคนก็น่าจะลงคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราล้าหลังมากเลย แต่ไม่เป็นไร เราต้องทำเต็มที่ ความรู้สึกแรกเรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันมีความแบบ compact มีความแบบออยู่ใกล้ๆกัน ถ้าเกิดว่าที่นู่นเนาะมันจะเป็นแบบตัว U กว้างๆ อันนี้มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะเห็นปะคือเข้ามาเสร็จปุ๊บเจอ station น้ำเลย เจอ station อาหารเลย ตรงนู้นก็คือเป็นอีก station หนึ่งก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันเดินง่ายด้านขวาตรงนี้คอนเซปต์เดิมมันก็จะเป็นแบบน้ำที่เป็น nitro จริงๆแล้วจากที่สอบถามมาเขาบอกว่าเมนูของสาขานี้กับสาขานั้นอะมีความคล้ายกันแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีเมนูพิเศษเฉพาะมีแค่ที่เนี่ยอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า เมนูไหมแล้วก็มี prime rib ที่มีแค่ที่นี่แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ เอาอยู่นะครับจะเลิกด้วยโหอยากกินมากเลย prime rib ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมีให้เรากินหรือเปล่าส่วนเนี้ยเหมือนเดิมก็จะเป็นพวกซีฟู้ดนะครับตรงนี้เป็นพวกข้าวซอยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนี่คือต้องสั่งอยู่แล้วแหละเป็นแบบทำสดข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็นพวกอาหารไทยแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายตรงนั้นน่ะก็จะเป็นพวกแบบซาชิมิต่างๆตรงนี้ก็โซนที่เป็นแบบครัวร้อนพวกสปาเกตตี้พาสต้า ของทอดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพวกซุปตอนนั้นก็คืออยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็ตรงนู้นเป็น station ย่างเนื้อ grill bar ตอนนี้เราจะไปสั่งเมนูที่ที่มีแค่ที่นี่แล้วกันนะอันนี้เป็น signature ก็จะสั่งมาด้วยพวกแบบซุปทัฟเฟิลยังไงก็ต้องสั่งวิธีการสั่งของไอ้เนี่ยเหมือนเดิมก็แจ้งพนักงานเลขโต๊ะแล้วเราก็สั่งเมนูที่เราต้องการแล้วก็เมนูใหม่คืออันนี้นี่เป็นปลาอลาสก้า sole แล้วก็ปลา halibut ผมเอาพริกฮอกทงคัตสึอันหนึ่งครับโฮตาเตะพิสตาชิโอครับ หอยเชลล์ฮอกไกโดหนึ่งครับ แล้วก็ปลา halibut หนึ่ง ใช่ อันนี้ก็คือ station grill bar หรือเป็นเนื้อนะครับเขากำลังหั่น beef Wellington อยู่เลย อืมโอ้โห ดูฉ่ำมาก โอ้โห สุดยอด ออกมาแบบ medium เลยสีแบบชมพูแบบเบาๆ อันนี้เป็นโทมาฮอค โหดูดีมากเลยอ่ะ เหมือนกิน ยี่สิบ คนละคือเมนูไฮไลท์ signature ของเนี้ยเขาก็เป็นซุปทรัฟเฟิลอันนี้เราก็จะแบบเปิด appetizer ต่อมรับรสด้วยนี้ก่อน คงคอนเซปต์เดิม อืม อร่อยเหมือนเดิม อืม เดี๋ยวเราจะกินอันที่มันแบบ แห้งๆก่อน อันนี้เป็น cheese wheel ตอนเขา อืม เข้มข้นมาก แต่ว่าเราต้องแบบห้ามใจตัวเองก่อน อ่ะ อันนี้เราเอาเนื้อนี่ก่อนแล้วกันนะโทมาฮอค ดูเขา grill มาดิ ข้างนอกแบบ มีความ crispy ข้างในเป็นแบบ medium rare กำลังพอดีเลย อืม อืม นุ่ม อืมคือเมนูเนื้อโทมฮอคอันเนี้ยกับ beef Wellington เนี่ยมันจะแบบไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ปกตินะเดี๋ยวเราขึ้นรูปไลน์แอดไว้ให้แล้วกันแบบว่ารูปแบบอ่ะบวกเนื้อบวกอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบงงว่าเฮ้ยทำไมฉันมาแล้วฉันไม่ได้สั่งเนื้อต้องสั่งเพิ่มนะครับมา beef Wellington บ้างเมนูนี้นี่หากินยากนะแล้วก็ทำยากด้วย อืม อืม สุกกำลังดีแล้วก็รสชาติเข้มข้นหอมเนื้อแป้งดี อืม มาเรามาที่สปาเกตตี้ของเรา อืม อืมจัดจ้าน ทุกคนเดี๋ยวนะจะดิ่นนิ้วแล้วจะเปลี่ยนเซตตรงนี้เป็นอาหารที่มีแค่ only at Gaysorn นะครับ เป็นเมนูที่มีขายในเฉพาะสาขา Gaysorn อันนี้ดีกว่าอยากกินมากโฮตาเตะพิสตาชิโอแล้วก็เป็นไทโกะซอสเขาอ่ะเคยออกแล้วที่สาขาเดอะเซนแต่ว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยมีความแบบ pink pink อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม หอยสดมากอ่ะ ซอสดีมากเลย ฮามาจิฮามาจิ อืมกินอันนี้แล้วสดชื่นมากเลยอ่ะมันเป็นพอนสึแบบสับปะรดอ่ะปกติปลามีความแบบเลี่ยนหน่อยใช่ป่ะแล้วพอมันได้พอนสึได้ซอสสับปะรดอ่ะเออตัดเลี่ยนเลยดีมากอ่ะมาต่ออันนี้ ฮอกไกโด scallop อืม อร่อยมากหอยสดมากแล้วซอสคือซอสดีมากซอสจะออกแบบเปรี้ยวๆกลิ่นสับปะรดแบบสับปะรดเลยอ่ะตะโกนว่าสับปะรดแต่มันไม่ได้แบบเปรี้ยวจัดนะ ไม่ได้มีเม็ดมาแบบไม่ได้มีเม็ดสับปะรดอ่ะ
เขา recommend มากถึงขนาดแบบว่ามีเมนูแยกออกมาเป็นอันเนี้ย
เหรอ เออใช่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 ปลาฮาลิบัตปะใช่ไหม
เออปลาคาลิบะครีม white truffle
โอ้โหยมันดูนุ่มมากเลยเมื่อกี้แค่แบบฟึบลงไปอ่ะออกแล้วอ่ะ อืม แบบหนังมันบางแล้วย่างมากรอบแบบ กรอบอย่างเงี้ยเลยกรอบซอสก็ดีได้กลิ่นเห็ด หอมๆอ่ะอันสุดท้ายแล้วขอลองอย่างหนึ่งเป็นเมนูใหม่เหมือนกันเป็น pink pork ทงคัตสึคือหมูชมพูอย่างเงี้ยมันสุกแล้วนะแต่ว่าเขาแค่ซูวีมาเฉยมันก็เลยดูแบบชมพูชมพู โอ้อันนี้อร่อยมากเหมือนในร้านหมูทอดทงคัตสึเลยอร่อยกว่าด้วยซ้ำ โอ้หมูนุ่มมากอืมให้ดูข้างในอีกทีนึง มันดีงามมากทุกคน ต้องสั่งอันนี้ เรายังมีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวซอยแกงปูขนมหวานอีกทุกคนเดี๋ยวขอพักยกเท่านี้ก่อน ด้วยความที่วันนี้เรากินทั้งหมด ห้า ร้านนะครับ แล้วแต่ร้านก็จะมีอาหารเยอะๆเนาะนัทก็ไม่สามารถกินได้ทุกอย่าง แต่ว่าเราก็จะแบบมาแนะนำว่าเออมีอะไรบ้างแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าก็ควรสั่งอ่ะแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเขาแบบทำสดๆเลยแบบเลือกเส้นเล็กเส้นหมี่ได้ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อดิบเนาะแล้วเขาก็มาแบบไม่ได้ลวกเขาเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยใส่ลงไปในชามเพื่อให้เนื้อมันสุกแบบกำลังดีนะครับไม่ได้แบบสุกจนเกินไปเพราะว่าเนื้อก็ควรกินแบบนี้แหละมันจะนุ่มๆมีทั้งเนื้อมีทั้งหมูหรือจะเป็นพวกแบบซาชิมิอย่างเงี้ยก็มีมีแบบแซลมอนมีกุ้งมีโฮตาเตะหรือกุ้งแม่น้ำเผาอย่างเงี้ยก็ดูดีหอยนางรมคือชิ้นใหญ่เกินเบอร์มากเนาะราดซีฟู้ดใส่เข้าไปโอ้โห ดูดีเลยจบนอกจากของคาวของหวานที่นี่ก็คือปังปุริเย่เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างถ้าขนมหวานเนี่ยจะมีพวกทั้งขนมไทยขนมนานาชาติแต่ที่นัทกินประจำทุกครั้งก็คือชีสเค้กอันนี้ชอบมาก one of the best เลยทุกคนชีสเค้กเขาจะมีความแบบเนี่ย เยิ้มๆน้ำๆหน่อยๆ อืมอืมอืม ดี อืมอืมอร่อย ลาวาลาวา โอ้โห เก่งมาก อืมอร่อย อร่อยหมดทุกตัวเพราะว่าจำรสชาติได้เดี๋ยวพาไปดูเครื่องทำไอติม อันนี้เครื่องที่บอกว่าราคาเจ็ดแสนเอาวานิลาหนึ่ง <coughs> แล้วก็ mixed berry หนึ่งครับ เนี่ยดูดิพี่เขาตักง่ายมากเลยไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมพี่ ตักง่ายไหม โอ้ smooth มาก ขอบคุณครับเดี๋ยวเราขอไปกินไอติมแล้วก็กินของบนโต๊ะให้หมดนะครับเราเหลืออีกสามร้านเดี๋ยวเจอกันที่ร้านที่แบบกำลังเป็นกระแสเลยทุกคนน้ำปั่น มาแบบ boost boost หน่อย boost boost energy energy อย่าเราร้านนี้ชื่อว่า PLANTIFUL ร้านที่แบบกำลังไวรัลกำลังเป็นกระแสเลยนะทุกคนเห็นเขาว่า week นึงอ่ะขายได้แบบพันพันแก้วเลยสวัสดีครับช่วงนี้เห็นขายดีมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือตอนนี้นะคะที่เป็นกำลังกำลังฮิตกันอยู่เลยก็คือ Strawberry Glaze ค่ะ
Strawberry Glaze
Blueberry Bomb แล้วก็ Just Berry ค่ะ
โอ
ส่วนตัวนี้เป็นเมนูใหม่นะคะ
้
ก็คือเป็น Glowberry Boost ค่ะ
อ่าโอเค Strawberry Glaze หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ Blueberry Bomb หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
Twin Machine
ได้ค่ะ
Tropical Sunshine เราจะได้แบบมีสีสันสีเขียวสีเหลืองสีม่วงสีชมพูอะไรอย่างงี้
ถ้าให้ครบสีมีอ่า banana cacao อีกหนึ่งสีไหมคะ สีน้ำตาล
<laughs> พอแล้วครับ
โอเคค่ะ
ที่รู้มาจุดเด่นที่นี่คือเขาใช้ผลไม้สด
ใช่ค่ะ
ในการทำเมนูใช่ไหมครับก็คือแบบไม่มี
ใช่ค่ะ
frozen ไม่อะไรเลย
ผลไม้บางบางชนิดยังเป็น frozen ค่ะ แต่ว่าเราจะไม่เติมน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลเลยค่ะเป็นทุกอย่างจากธรรมชาติล้วนๆใช่
อ่า อ่า อ๋อโอเคครับ บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อ๋อสีสันสดใส Green Machine ก็คือเรามีครบสีเลยทุกคน กินอะไรก่อนดีอ่ะ Strawberry Glaze เป็นอันนี้ มีสตรอเบอรี่ banana บลูเบอรี่ dates แล้วก็ oat milk อืม อืม นี่อร่อยมากเลยอ่ะ หอมสตรอเบอรี่ หอมกล้วย มีกลิ่นบลูเบอรี่ตบท้าย อร่อยมาก ราคา ร้อยแปดสิบ อ่ะ อันที่สองเรากลับมาสีเขียวมั่ง Green Machine อันนี้จะมี spinach นะ ก็คือผักขม กล้วย อะโวคาโด แล้วก็ oat milk ร้อยเก้าสิบ เอ้ย อันนี้มันให้ feel แบบมันๆนะ อร่อยนะ มันมันอะโวคาโดอ่ะ แต่ว่าไม่ขม ถ้าอะโวคาโดแบบบางที่เอามาแบบไม่ดีใช่ป่ะ มันจะมีความเฟื่อน ความขม แต่อันนี้คือไม่เลยดีมาก อันนี้นี่อันนี้ Tropical Sunshine คือทางร้านเขาเอาผลไม้แช่เย็น มันจะมีทั้งผลไม้แบบสด แล้วก็มีแบบ frozen บ้างบางอย่าง ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันไม่เย็นเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำแข็ง อันนี้สดชื่น อันนี้เย็นกว่าเพื่อนเขาเลยอ่ะ อันนี้มีแบบอะโวคาโด mango honey แล้วก็ oat milk เปรี้ยวๆ หวานๆ เปรี้ยว mango หวาน honey อืม
ถ้าเกิดว่าคนมาครั้งแรกเลือกได้อันเดียวอะ
ได้อันเดียวเหรอ ตรงนี้แล้วกัน เขาชอบกินสตรอเบอรี่
เออแต่ว่าแล้วแต่คนเนาะ
แล้วมันกลิ่นมันแรง เออ มันแล้วแต่คน คือถ้าเกิดว่าใครอยากมากินเป็นมื้ออาหารจริงจังอ่ะเนี่ยเขาก็มีแบบว่าสลัดพวก wrap อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกตัวเนี่ยเป็น plant based หมดเลยนะ ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์ ถ้าทางผู้ใหญ่ใจดีเห็นนะครับ เห็นคลิปนี้ให้นั้นมารีวิวร้านแยกได้นะครับ TikTok ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านที่สี่นะ เดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เป็นแบบร้านลับ ตอนนี้นะก็อยู่ที่ Gaysorn ทาวเวอร์นะครับ ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นตึกที่มีออฟฟิศอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟเพียบเลย แต่ว่าร้านที่จะมาก็คืออันนี้เป็นแบบ Hidden Cafe ดูเป็นคาเฟ่แต่ว่าข้างในอ่ะขายรองเท้าด้วย เออ งงไหม คือใจจริงแล้วอยากจะทำคาเฟ่
จริงๆแล้วเป็นร้านรองเท้าก่อน
อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้คือคนมาซื้อข้าวซื้อเครื่องดื่มเยอะกว่า เดี๋ยวผมเอาเมนู best seller เลยครับ Royal Dark Chocolate แล้วก็เอา Belgian Chocolate ที่เป็นที่เป็นอันเนี้ยครับ
ได้
ความพิเศษของช็อกโกแลตที่เนี่ยคือเป็นช็อกโกแลตที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นแบบเครื่องดื่มต่างๆ ถ้าเป็นตัว soft serve เนี่ยก็จะเป็นจากเบลเยียมนะครับทำไมเราถึงแบบต้องแยกเออสวิสต้องเป็นเครื่องดื่ม แล้วเบลเยียมต้องเป็นไอติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออรสชาติช็อกโกแลตที่แตกต่าง
อืมโอ้ยเข้มข้นมาก อันนั้นก็คือ Swiss choc เหรอครับ
ใช่
นี่ความ glam ความ glam ไฮโซมาก เราติดคำนี้แล้วอ่ะ ตั้งแต่ถ่ายกับจือปากมาก็ติดเลย แต่ไปดูคลิปไหน on ก่อนทุกคน อย่าลืมดูคลิปนัด collab กับเอแคร์ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเบลเยียมช็อกโกแลตใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ อ่า อืม soft serve ที่แบบไม่ได้ไม่ได้เข้มข้นจนขมมากเนาะยังมีความนมอยู่แล้วเนื้อเขาก็เนี่ยแน่นๆดี เนี่ยไม่หล่นไม่หล่น อืม เปลี่ยน location คลิปจะได้ดูมีอะไรนี่ไม่ใช่หรอกจะได้เห็นรองเท้าเขาด้วยจริงๆรองเท้าก็น่าซื้อนะเป็นรองเท้าจากหนังจากอะไรครับพวกนี้ หนังอิตาลีโอ้โห อืม อืมเข้มข้นเลยอ่ะ เป็น dark choc ที่แท้ true หอมช็อกโกแลตมันเวลาดูดอ่ะมันจะได้เป็นแบบช็อกโกแลตสไลด์อ่ะ ก็กินไปแล้วก็ได้ความ กรุบกรุบไปเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะมีไป ดื่มค็อกเทลกันเป็นแอลกอฮอล์แต่ว่าตอนนี้คือบ่ายสองเขาไม่ขายเดี๋ยวห้าโมงเราก็จะไปที่ร้าน RAYNUE ซึ่งเป็นร้านแบบ cocktail bar เป็นที่ hang out ถ้าเกิดระหว่างนี้บ่ายสองถึงห้าโมงใช่ปะเป็นเวลาของ afternoon tea ทุกคนนั้นมีร้านหนึ่งแนะนำเป็นร้าน Ronafel เขาชื่อร้านเต็มว่า หนึ่งแปดสองสาม Tea Lounge by Ronafel เป็นร้านชาสไตล์เยอรมันจริงๆแล้วเป็นสาขาแรกแล้วก็สาขาเดียวในไทยเลยอยู่ที่ Gaysorn เซ็นเตอร์ Gaysorn วิลเลจที่นี่เนี่ยเขารวบรวมใบชากว่า เจ็ดสิบ ชนิดจากทั่วโลกนะครับแล้วที่นี่นะครับเขามีผู้เชี่ยวชาญด้านชาหรือว่า Tea Master คอยแนะนำใบชาว่าเราชอบอ่อนหรือชอบเข้มนะครับแล้วก็ยังมีพวกเมนูอาหารแล้วก็เบเกอรี่ให้เราทานอีกด้วย ร้านสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับชื่อว่า RAYNUE เรากลับมาที่ Gaysorn Amarin อันนี้จะอยู่ชั้นบนเลยแล้วก็จะมีเป็นแบบพื้นที่ outdoor เอาไว้แบบชิลๆตอนเย็นนะครับเหมาะกับการแบบมานั่งดื่ม sunset แล้วก็แบบตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคอนเซปต์ของที่เนี่ยก็จะเป็นแบบบาบิลอนเนาะก็คือเป็น hanging garden ก็แบบต้นไม้ดอกไม้ต่างๆจะแบบว่าตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสวยดีก็มีทั้งหมดสามโซนด้วยกันอันแรกเป็น Sky Lobby จะขายกาแฟชาพวกอาหารเช้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนู้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นซาโลเน่ก็คือเป็นแบบ wine bar นะครับแบบว่ามานั่งดื่มไวน์จิบๆได้ปิดท้ายตรงนี้นะครับทั้งหมด area ตรงนี้ที่เราจะไปนั่งกินเนี่ยก็คือ Pollen Bar นะครับคำว่า pollen นี่คือเกสรดอกไม้ก็จะล้อไปกับว่าเกสรก็จะมีชื่อจะมีความแบบคล้ายคลึงกันจะบอกว่าร้านทุกร้านที่เราไปมาวันนี้ Only at Gaysorn หมดเลยนะก็คือตั้งแต่เช้ายันเย็นกลางคืนก็คืออยู่ที่นี่ครบจบเลยสามารถแบบมานั่งสังสรรค์ mingle กันได้เลยนะครับไป wine bar ก่อนดีกว่าซาโลเน่เอาให้แก้มแดงกลับบ้านไปเลย อย่างที่ซาโลเน่บาร์เนี่ยเขาจะมีไวน์ครบเลยนะ red wine white wine sparkling หรือว่า rosé เนี่ยมีครบซึ่งเดี๋ยวเราจะให้พี่เขาเนี่ยรินให้หมดเลยทุกตัว จัดเลยครับพี่ ถัดมาจาก wine bar ตรงนี้จะเป็น cocktail bar เครื่องดื่มค็อกเทลที่ทางบาร์เทนเดอร์เขาทำเนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัว อันนี้เห็นว่ามีโลโก้ อันนี้เป็นโลโก้ของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นโลโก้ของ RAYNUE เลยครับ
อ๋อโอเค
ตัวนี้จะมีชื่อว่า Rose and Smoke นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวดอกกุหลาบ แล้วก็ตัว classic cocktail ที่เรา twist มาก็คือ Negroni นะครับ เขาจะมีความเป็น spirit forward ค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีความ smoke นิดนึงนะครับ
มันเข้มแต่ว่ามันหอมแต่มันก็ไม่ได้เข้มขมแบบปีความเข้มเนาะอันนี้จะมีความสดชื่น อันนี้ก็จะมีความแบบดอกไม้แต่ก็เข้มเหมือนกันต่อไปเราจะ move ไปที่นั่งกัน ไปนั่งกินไปดื่มไปนะฮะไป drink ไปดื่มใช่ปะคำนี้ปะไปดื่มไป drink เออมาดื่มมา drink กันนะครับทุกคน คือสไตล์อาหารที่เนี่ยมันจะเป็น feel แบบทาปาสอาหารเล็กๆ จานแบบไม่ได้ใหญ่มากนะที่สั่งมาแบบมีเฟรนช์ฟรายฮอทดอก monkfish แล้วก็อันนี้เป็นไทยวากิวไทยสเต็กวากิวแล้วก็อันนี้เป็นปลาฮามาจิ เอาไว้กินกับเครื่องดื่มเพลินๆก็เป็นหนึ่งวันที่อิ่มมากๆเลยทุกคน อิ่มจนแบบปริ้นอิ่มมากๆ แต่ว่าชอบที่นี่นะ มันครบดีอะ feel เหมือนกับเป็นเลาส์ของราชประสงค์อะคือถ้าเกิดว่ามาแถวเนี้ยแล้วไม่รู้ว่าจะไป hang out ที่ไหน ไปกินที่ไหนคือมาที่นี่จบมากๆ ทุกร้านคือมีแค่ที่ Gaysorn นะครับ only at Gaysorn นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอิ่มมากๆเลยเดี๋ยวจะแบบไปนั่งดื่มชิลๆชื่นชมบรรยากาศนิดนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ